ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะจากกระแสอันโด่งดังนะคะ ก็คือไมโลคิวนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็ เราจะพลาดไมโลคิวไม่ได้ นะคะ ก็ขออธิบายก่อนนะคะว่าไมโลคิวที่เราได้มาเนี่ยเป็นไมโลคิวที่ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเราไปเดินโลตัสมานะคะ แล้วก็แบบไปเจอนางก็แบบเฮ้ย Amazing หิ่งห้อย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ แต่แดนคุณโดนหลอกนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ไมโลคิวนะคะ แต่ว่ามันเป็นไมโลนักเก็ตนะคะน่าจะใช่ไมโลนักเก็ตนะคะ ก็มันไม่ใช่ไมโลคิวนะ แต่มันก็น่าจะคล้ายๆกับไมโลคิวนะคะ เราก็เลยลองซื้อมากินดูนะคะ นี่นะคะ อย่างที่เห็นเลยนะ มันจะเป็นแบบช็อกโกแลตก้อนๆจับก็เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ไมโลคิวแต่อย่างใดนะคะ เป็นไมโลนักเก็ตนะคะ นี่ ถุงก็คล้ายๆไมโลคิวเลยเนาะ เดี๋ยวเราลองไปแกะกันเลย ออกมาแล้วค่ะดูทุกคน นี่ <laughs> มันมันไม่เหมือนที่คาดหวังไว้เลยนะ สำหรับใครนะคะที่แบบอยากกินไมโลคิวแต่ยังไม่ได้กินก็ลองไปหาไมโลนักเก็ตมากินกันก่อนได้นะ เห็นว่าเห็นข้างในไหม เห็นข้างในของมันอู้ อ่ะหล่นมานะคะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบรูปๆอย่างเงี้ย มันเหมือนไก่นักเก็ตป่ะเนี่ย มันเป็นรูปแบบติดๆกันเนาะ เรามากินกัน อืม อร่อยนะ มัน ข้างนอกอะ ข้างนอกตรงเนี้ย มันเป็นช็อกโกแลต ข้างในอะ มันเป็นเหมือน คิทแคท <laughs> จริงๆ ข้างในมันเป็นเหมือนคิทแคท ส่วนข้างนอกเนี่ยจะเป็นแบบช็อกโกแลตกรอบอืม อร่อยดีนะคะ ก็ยังไงคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปพร้อมเจ้าไมโลนักเก็ตเลยนะคะ ถ้า ใครโดนเราหลอกตั้งแต่ช่วงแรกคิดว่าแบบ เฮ้ย เรามีไมโลคิวแบบแล้วไปหาซื้อที่โลตัสได้จริงเหรอ ใครหลงกลอุบายเราในตอนแรกนะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยเนาะ ยังไงคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย